เมื่อวานนี้หลังวินิจฉัยจบนะฮะพรรคก้าวไกลนัดแถลงข่าวที่รัฐสภาแบบพร้อมเพรียงกัน 16 นาฬิกานะครับซึ่งทั้งคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์คุณชัยธวัฒน์ตุลาธนสสของพรรคก้าวไกลมากหน้าหลายตานะฮะไปยืนให้สัมภาษณ์ในห้องประชุมของรัฐสภาแบบที่เห็นนะฮะ
อืม
โดยแม้จะเริ่มต้นด้วยการว่าน้อมรับคำวินิจฉัยก็ตาม
ครับ
แต่เนื้อหาหลายคนฟังแล้ว
อืม
อันนี้ก็วิจารณ์ แล้วก็ดูเหมือนจะไม่ได้น้อมรับนะฮะเพราะว่ามีข้อ
อืม อืมอืม
กังวลในหลายประเด็นเกี่ยวกับคำวิจารณ์และคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญคุณชัยธวัฒน์เนี่ยให้สัมภาษณ์เป็นภาษาไทย
อืม
คุณพิธาให้สัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษ คุณชัยธวัฒน์บอกแม้ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยว่าการกระทำของก้าวไกลถือเป็นการใช้สิทธิเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองแต่ก้าวไกลขอยืนยันอีกครั้งว่าเราไม่ได้มีเจตนาเซาะกร่อนบ่อนทำลายหรือแยกสถาบันพระมหากษัตริย์ออกจากชาติไทยแต่อย่างใดนอกจากนี้พวกเรายังกังวลว่าคำวินิจฉัยของศาลอาจก่อให้เกิดผลกระทบต่อการเมืองในระยะยาวเช่น ผลกระทบความสัมพันธ์ทางอำนาจฮะ ระหว่างฝ่ายนิติบัญญัติคือสสและศาลรัฐธรรมนูญในอนาคต กระทบความเข้าใจและการให้ความหมายนะต่อระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหลักการสำคัญของระบอบการเมืองไม่ชัดเจนแน่นอนสิ่งที่เคยทำได้ในอดีตทั้งสมัยสมบูรณาญาสิทธิราชย์หรือในสมัยประชาธิปไตยอาจกลายเป็นการล้มล้างการปกครองได้ในปัจจุบันและอนาคต กระทบการตีความว่าอะไรมันคือการล้มล้างการปกครองอาจเกิดปัญหาที่พวกเราเข้าใจหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนแน่นอนไม่ตรงกันมีความคลุมเครือทั้งในแง่การตีความข้อเท็จจริงข้อกฎหมายและเจตนาคำวินิจฉัยในวันนี้คุณชัยธวัฒน์สรุปอาจก่อให้เกิดปัญหาต่อดุลยภาพระหว่างประชาธิปไตยกับสถาบันพระมหากษัตริย์นะฮะ สุดท้ายคำวินิจฉัยในวันนี้อาจส่งผลกระทบ ให้ประเด็นเรื่องสถาบันกษัตริย์กลายเป็นปมปัญหาขัดแย้งในการเมืองไทยมากยิ่งขึ้นซึ่งอาจจะส่งผลกระทบด้านลบต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เสียเองแล้วก็ทิ้งท้ายด้วยการขอบคุณทุกกำลังใจนะฮะ
อืม
และแน่นอนคุณพิธาให้สัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยวันนี้อย่างที่เห็นไปจริงๆลงข่าวตั้งแต่เมื่อวาน
ครับ
สื่อต่างชาติหลากหลายสำนักเลยก็ลงข่าวตามการให้สัมภาษณ์ของคุณพิธาด้วย
อืม ครับนอกเหนือจากทางก้าวไกลออกมาแถลงนะครับมีตอนช่วงประมาณสักทุ่มหนึ่งครับคุณปิยบุตรแสงกนกกุลก็มีการออกมาให้ความเห็นเหมือนกันวิจารณ์คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าสิ่งที่ตัวเองวิจารณ์นั้นเนี่ยวางไว้อยู่6ประเด็นด้วยกันเนี่ยนะครับคุณปิยบุตรบอกแบบนี้ครับว่าไม่เห็นด้วยกับคำวินิจฉัยแล้วก็ข้อบังคับของคำวินิจฉัยฉบับนี้นะครับการแสดงความไม่เห็นด้วยและข้อวิจารณ์ต่างๆนั้นเป็นการใช้เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นโดยสุจริตไม่หยาบคายไม่เสียดสีไม่อาฆาตมาตร้ายซึ่งไม่ถือเป็นการละเมิดอำนาจศาลแต่ประการใดขณะเดียวกันก็มีข้อวิจารณ์ถึง6เรื่องนะครับยกตัวอย่างเรื่องของการที่พรรคก้าวไกลเสนอให้มีการแก้เพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ก็ถือว่าเป็นการใช้อำนาจนิติบัญญัติในระบบ ของรัฐธรรมนูญรองรับอยู่ซึ่งก็มองว่าการที่ศาลนั้นนำเรื่องการแก้ไขมาปะปนกับการใช้อำนาจมาตรา 49 มันไม่ส่งผลมันส่งผลทำให้ดุลยภาพทางนิติบัญญัติกับศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเหมือนกับว่าดูถูกแทรกแซงอะไรกันไปหรือเปล่าประเด็นที่2ครับการแก้ไขมาตรา 112 ของทางก้าวไกลไม่ถือว่าเป็นการล้มล้างการปกครองนะครับแล้วก็ยังมีการยกในเรื่องของนโยบายการหาเสียงซึ่งคุณปิยบุตรบอกว่าศาลต้องดูใน2เรื่องคือแยกกันเรื่องของการเสนอร่างพรบแก้ไขมาตรา 112 เข้าสภากับเรื่องของการรณรงค์หาเสียงคือกลายเป็นว่าคุณปิยบุตรมองว่าเอ๊ะเอาเรื่องที่มีการชุมนุมอะไรต่างๆในช่วงที่ผ่านมาหรือว่ามีการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์เนี่ยเอามารวมอยู่กันกับการวินิจฉัยด้วยขณะเดียวกันยังบอกด้วยครับว่ายังไม่มีการเสนอแก้มาตรา 112 ในสภาเลยใช่ไหมฮะแล้วกลายเป็นว่าศาลท่านเองเนี่ยอนุมานว่าเป็นการล้มล้างการปกครองได้อย่างไรอันนี้คือสิ่งที่คุณปิยบุตรได้ตั้งข้อสังเกตอยู่ทั้งที่สถาบันกษัตริย์ก็ยังมีอยู่นะครับนอกเหนือจากนั้นครับยังมองว่าผลกระทบต่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เนี่ยจะเปิดทางให้เหล่าบรรดานักร้องอะครับ
ครับ
ไปรับลูกต่อไปร้องต่อทั้งการร้องที่กกต.เพื่อส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยยุบพรรคก้าวไกลหรือแม้แต่ปปช.อีกที่จะส่งข้อมูลไปให้ศาลฎีกา ว่าบรรดาสสของทางก้าวไกลเนี่ยดำเนินความผิดทางจริยธรรมร้ายแรงและตัดสิทธิ์การลงสมัครรับเลือกตั้งตลอดชีวิต แล้วก็ทิ้งท้ายครับคุณปิยบุตรบอกว่ามีข้อเสนอนะจริงๆศาลท่านเองไม่ได้สั่งห้ามแก้โดยเด็ดขาดนะครับแต่สั่งให้ก้าวไกลเนี่ยห้ามยกเลิกแล้วก็ห้ามแก้โดยวิธีที่ไม่ใช่กระบวนการนิติบัญญัติโดยมิชอบครับดังนั้น หากต้องทำตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญการแก้ 112 คุณปิยบุตรมองว่ายังพอทำได้นะ
ครับ
เพียงแต่แก้เพื่อย้ายหมวดแก้เพิ่มเหตุยกเว้นความผิดเหตุยกเว้นโทษแก้ให้เป็นความผิดยอมความและกำหนดให้สำนักพระราชวังเป็นผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษไม่ได้ในส่วนนั้นคือแก้ไม่ได้นั่นหมายความว่าการแก้มาตรา 112 เพื่อลดโทษอันนี้ทำได้และการแก้ไขไม่มีโทษขั้นต่ำแก้เพื่อแยกฐานความผิดหมิ่นประมาทดูหมิ่นแสดงอาฆาตมาตร้ายออกจากกันได้รวมถึงแก้เรื่องกำหนดให้หน่วยงานของรัฐสักหน่วยงานหนึ่งที่ไม่ใช่สำนักพระราชวังทำหน้าที่ในการร้องทุกข์กล่าวโทษก็ได้ด้วย
นี่คือข้อวิจารณ์อีกเหมือนกันนะจริงๆหลังจากคำวินิจฉัยออกมาเนี่ยอาจารย์ปิยบุตรลงไปใน
ครับ
Facebook ก่อนเลย
ใช่
ว่าเดี๋ยววันนี้จะมีการไลฟ์เพื่อแสดงความไม่เห็นด้วยต่อคำวินิจฉัยซึ่งเราต้องอย่าลืมว่าหลังจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเสร็จเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญก็มีการเตือนด้วยนะเรื่องของการแสดงออกเรื่องไม่เห็นด้วยต่อคำวินิจฉัยแต่อาจารย์ปิยบุตรท่านก็เกริ่นมาชัดเจนว่า
ครับ
ไม่ได้เป็นการแสดงออกแบบไม่เห็นด้วยเชิงอาฆาตมาตร้ายเป็นการแสดงออกในเชิงวิชาการ